กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ วันนี้อาจารย์คงจะขอนำเรื่องราวที่อาจจะดูทันสมัยเสียหน่อย แต่แท้จริงแล้วมันก็วนเวียนอยู่กับหลักธรรมคำสอนอันเก่าแก่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานี่เองครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือชนิดใหม่ที่เขาเรียกกันว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ว่าในมุมมองทางพระพุทธศาสนานั้น มันมีทั้งคุณประโยชน์ และโทษมหันต์แฝงอยู่อย่างไร และเราจะนำหลักธรรมใดมาเป็นเครื่องกำกับใจในการใช้งานมัน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ โลกเราทุกวันนี้มันหมุนไปเร็วนัก มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย ไอ้เจ้า AI นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น มันคือสมองกลที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา ให้มันมีความสามารถคิด อ่าน เขียน หรือแม้แต่สร้างรูปภาพสร้างเสียงเพลงได้ราวกับมีชีวิตจิตใจ หลายคนก็ตื่นเต้นไปกับความเก่งกาจของมัน แต่หลายคนก็อดหวาดหวั่นไม่ได้ว่ามันจะมาแทนที่มนุษย์เราในสักวันหนึ่ง ในทางธรรมนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้เรามองทุกสิ่งตามความเป็นจริง ไอ้เจ้า AI นี่ หากเรามองให้ดีแล้ว มันก็เปรียบเสมือนเครื่องมือชนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ อุปมาดั่งไฟนั่นแหละท่านผู้ฟัง ไฟนั้นหากเรานำมาใช้ในทางที่ถูกที่ควร มันก็มีคุณประโยชน์มหาศาล เราใช้ไฟในการหุงหาอาหารให้สุก ใช้ให้แสงสว่างในยามค่ำคืน ใช้ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายในยามหนาวเหน็บ ไฟในทางที่ดีนั้นค้ำจุนชีวิตเราแท้ๆ แต่ในทางกลับกัน หากเรานำไฟไปใช้ในทางที่ผิด หรือใช้ด้วยความประมาทขาดสติ ไฟกองเดียวกันนั้นก็สามารถเผาผลาญบ้านเรือน ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ชีวิตของเราให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านได้ในพริบตา ไอ้เจ้า AI นี่ก็เฉกเช่นเดียวกันครับ คุณประโยชน์ของ AI ไฟในทางดี หากเรานำ AI มาใช้ด้วยกุศลเจตนา คือมีความตั้งใจที่ดี ประกอบด้วยปัญญา คือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และมีสติกำกับอยู่เสมอ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่มีคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนาและต่อตัวเราเองได้ครับ ช่วยเผยแผ่ธรรมะ ลองนึกดูสิครับ เราอาจจะใช้ AI ช่วยแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ช่วยสรุปใจความสำคัญของพระสูตรที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้น หรือแม้แต่ช่วยสร้างสื่อธรรมะในรูปแบบใหม่ๆ ที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้น นี่คือการใช้ไฟแห่งปัญญานี้มาจุดประทีปแห่งธรรมให้สว่างไสวไปทั่วโลก เป็นเครื่องมือช่วยศึกษา สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาธรรมะ AI ก็อาจจะเป็นเหมือนครูผู้ช่วย คอยตอบคำถามที่เราสงสัย ค้นหาข้อมูลธรรมะที่เราต้องการ ทำให้การเรียนรู้ธรรมะเป็นไปได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ช่วยแบ่งเบาภาระ ในบางกรณี เราอาจจะใช้ AI ช่วยทำงานบางอย่างที่ซ้ำซากจำเจ เพื่อให้เรามีเวลามากขึ้นในการไปทำบุญกุศล หรือมีเวลามากขึ้นในการปฏิบัติภาวนา นี่คือคุณประโยชน์ หากเราใช้มันอย่างฉลาดและมีธรรมะกำกับใจ โทษมหันต์ของ AI ไฟในทางร้าย แต่ในทางกลับกัน หากผู้ที่นำ AI ไปใช้นั้น มีจิตใจที่ประกอบไปด้วยกิเลส คือมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ขาดซึ่งศีลธรรมและปัญญา ไอ้เจ้าเครื่องมือวิเศษนี้ก็จะกลายเป็นอาวุธอันร้ายกาจที่สามารถสร้างโทษภัยได้อย่างมหันต์เช่นกันครับ สร้างเรื่องเท็จ บิดเบือนธรรมะ ผิดศีลข้อมุสา นี่น่ากลัวที่สุดครับ คนใจบาปอาจจะใช้ AI แต่งเรื่องราวที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา สร้างข่าวปลอมเพื่อทำลายศรัทธา หรือแม้แต่สร้างภาพพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม เป็นการสร้างกรรมหนัก คือการกล่าวตู่พระรัตนตรัยโดยแท้ เป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยก อาจจะใช้ AI เขียนข้อความที่ก่อให้เกิดความเกลียดชัง ยุยงให้ผู้คนแตกความสามัคคีกันในเรื่องของความเชื่อ ทำให้เกิดความฟุ้งซ่านเสียเวลาปฏิบัติ ความสามารถอันน่าทึ่งของ AI ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพ สร้างเพลง หรือเล่าเรื่อง หากเราเข้าไปคลุกคลีอยู่กับมันมากเกินไปโดยขาดสติ มันก็จะดึงดูดใจเราให้เพลิดเพลิน จนลืมเลือนหน้าที่ในการปฏิบัติธรรม กลายเป็นอุปสรรคต่อการเจริญสมาธิและปัญญา ทำให้เกิดความเกียจคร้านขาดวิจารณญาณ การที่เราพึ่งพา AI ในทุกเรื่อง จนไม่ยอมใช้สติปัญญาของตนเองในการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ก็จะทำให้เราเป็นคนอ่อนแอทางปัญญา หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ขาดความเพียรหรือวิริยะในการฝึกฝนตนเอง ขาดความเข้าใจที่แท้จริง ท่านผู้ฟังต้องจำไว้นะครับ AI นั่นมันเก่งแค่ไหน มันก็เป็นเพียงข้อมูลที่ถูกป้อนเข้าไป มันไม่มีจิตวิญญาณ ไม่มีความเข้าใจในรสพระธรรมที่แท้จริง มันไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ดังนั้นคำตอบหรือสิ่งที่มันสร้างขึ้นมา จึงอาจจะถูกต้องตามตำรา แต่ขาดซึ่งหัวใจและความลึกซึ้ง หากเรานำไปใช้โดยปราศจากวิจารณญาณหรือปัญญาของเราเองกำกับแล้ว ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ บทสรุป สติและปัญญาคือเครื่องกำกับใจ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง คุณและโทษของไอ้เจ้า AI มันก็เปรียบดั่งไฟนั่นเอง ตัวมันเองนั้นเป็นกลางๆ จะดีหรือร้าย มีคุณหรือมีโทษ ไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเลย หากแต่อยู่ที่จิตใจของผู้ใช้ล้วนๆ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เหล่านี้ ก็คือการกลับมาที่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร มีปัญญาในการไตร่ตรองแยกแยะว่า สิ่งใดถูก สิ่งใดผิด สิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควร และมีศีลเป็นกรอบในการดำเนินชีวิต ไม่นำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่กฎแห่งกรรมนั้นยังคงเที่ยงธรรมเสมอ หากเราใช้ AI ด้วยเจตนาดีประกอบด้วยปัญญา มันก็จะเป็นเครื่องมือสร้างบุญสร้างกุศล แต่หากเราใช้มันด้วยกิเลสตัณหา มันก็จะเป็นเครื่องมือสร้างบาปสร้างกรรม ที่จะย้อนกลับมาเผาผลาญตัวเราเองในที่สุด สำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิต สวัสดีครับ